จังหวัดหนองคาย ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดหนองคาย จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันจักรี 6 เมษายน 2564 กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อม และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ วัดเทพนิมิตรวิทยาราม อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย วันที่ 6 เมษายน 2564 เวลา 11 นาฬิกา ณ วัดเทพนิมิตรวิทยาราม บ้านสาวแล ตำบลโพตาก อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคาย นายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันจักรี 6 เมษายน 2564 กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อม และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ วัดเทพนิมิตรวิทยาราม ที่จังหวัดหนองคาย ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดหนองคายจัดให้มีขึ้น กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในวันจักรี 6 เมษายน 2564 กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อมและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ วัดเทพนิมิตรวิทยารามที่จัดขึ้นครั้งนี้ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงมีต่อชาติไทย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ได้นำจิตอาสาที่เข้าร่วมกิจกรรมทำความสะอาดรอบพระอุโบสถ และภายในบริเวณวัด มีส่วนราชการพนักงานลูกจ้าง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนประชาชน จิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน